โอ้จุดแดง จุดแดงด้านบนท่านผู้ชมไม่รู้จะยิงใครแล้วหน้าหลังเป็น10ปะตรงเนี้ยเอ้ยผมลืมกระโดดนี่หว่ากระโดดยิงอ่ะกระโดดยิงที่เราคุยกันไว้อ่ะ เอาล่ะนึกขึ้นได้รับปากว่าจะกระโดดยิงกระโดดยิงเอาล่ะผมเจ็บหนักครับผมโดนล้อมโดนลุมโดนลุม โดนลุม บอกโกงๆเลยว่าถ้าจะมาเล่นพี่เนี่ยต้องลุม ลุมเท่านั้นวันนี้เอ้ยโดดโดดนี่ไงโดดบอกแล้วโดดเป็นกบมาอีกกระโดดยิงกระโดดยิงกำลังหัดเลยหุยชื่ออะไรวะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไปต่อดีกว่าครับเฮ้ยเอ็งมากระโดดยิงแหม โอเคครับวันนี้มิติใหม่แห่งการยิงนะครับ
สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์สไตล์ของพี่คือสู้กับบอท สู้จนจะวิ่งเหมือนบอทอยู่แล้วอุ้ยหยอกหยอกนี่แหละครับมาถึงต้องหยอกท่านผู้ชมก่อนโอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ Free Fire วันเสาร์วันหยุด ลงจ้าลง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 เลยมาสิ่งแรกเลยครับต้องรีบเก็บปืน นั่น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 เห็นไหมครับที่พื้น ปืนไก่โอ๊ก จบเลยอย่างนี้ จริงๆวันนี้พี่ไม่อยากจะยิงเยอะนะครับสงสารน้องบอท <laughs> ยอมรับก็ได้ครับว่าบอทล้วนไม่รู้มันเป็นยังไง ตอนหลังๆหนักกว่าเดิมอีกครับบอทยังไม่อยากเล่นด้วยเลยบอทวิ่งจูดไปเลย บอทวิ่งเลยไปเลย แล้วก็จะมีรู้สึกว่า Free Fire เขาจะครบรอบ7ปีนะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งเล่นได้7สัปดาห์ <laughs> โอ้ยทำไมเพิ่งมาเล่นเนี่ย ไม่งั้นดังไปแล้วพี่เนี่ยหยอกหยอก โอ้ย พี่เนี่ยเจ็บไม่มีอะไรมากหรอกปาระเบิดโดนตัวเองบ้าง ตกที่สูงบ้าง แล้วก็กลับขึ้นไปอีกดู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 เมื่อกี้เห็นหางตาครับว่าปืนอะไร เฮ้ย ถูกต้อง SKS เดี๋ยวนี้มันสุดยอดว่ะ เห็นแบบไกลๆเห็นนิดนึงหางตาก็รู้ว่าปืนอะไร เป็นสัปดาห์ที่7ที่8ที่สุดยอดมากเลย มาเดี๋ยวเราจะร่วมฉลอง7ปีไปกับ Free Fire เลยครับ แต่วันนี้ทำไมมันเงียบจังครับมันเงียบเกินไปแล้วไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วท่านผู้ชมกำลังบ่นเลยว่าเงียบเงียบเงียบอย่าหนีอย่าหนี อดทนหน่อย SKS นะเว้ย SS ตัวแรกมาแล้วครับเฮ้ยมาอีกครับมาอีกโอ้ทีนี้มาเป็นมด อุ้ยไม่รู้จะยิงใครก่อนแล้วครับท่านผู้ชมนี่แกซ่อนหรือยังไงเนี่ยโอ้ชิบหายลนแล้วครับ อย่าให้พี่ต้องเรียกไก่โอ๊กนะไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมไม่เอาแล้วไม่ออมแล้วครับ เอาละต่อไปนี้จะไม่มีการออมแล้วครับแหมเมื่อกี้ลองหน้าซ้อมเคาะ SKS ไป โอ้ SKS นี่ยิงยังไงก็ไม่รู้ เอาละตอนนี้ถ้าพี่จะถือไก่โอ๊กอย่างเดียวนี่จบเลย เสี้ยววินับ3แก๊กอะแก๊ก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 จบนะโดนแน่ๆเอ็งสองคนนัวอะไรกันอยู่เอ็งสองคนนัวอะไรกันอยู่พี่มาแล้วนี่ไงโอ้ย3ไปเลยได้ไหมช็อตนี้หนีไปไหนเฮ้ยมีคนแจมด้านข้างมันเยอะงี้วะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรวะติดมีดติดกระทะมันโอ้จุดแดงจุดแดงด้านบนท่านผู้ชมไม่รู้จะยิงใครแล้วหน้าหลังเป็น10ปะตรงเนี้ยเอ้ยผมลืมกระโดดนี่ว่ากระโดดยิงอะกระโดดยิงที่เราคุยกันไว้อะ เอาล่ะนึกขึ้นได้รับปากว่าจะกระโดดยิงกระโดดยิงเอาล่ะ เฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชม ผมเจ็บหนักครับผมโดนล้อมโดนลุมโดนลุม โดนลุม บอกโกงๆเลยว่าถ้าจะมาเล่นพี่เนี่ยต้องลุม ลุมเท่านั้นวันนี้เอ้ยโดดโดดนี่ไงโดดบอกแล้วโดดเป็นกบอยู่เฉยก็โดด เฮ้ยเท่ว่ะกระโดดอ๋อเวลากระโดดแล้วเรากดทัศยะมันไม่พุ่ง เอาละเอาละได้แล้วครับท่านผู้ชม ให้พี่พันแผลแป๊บหนึ่งเฮ้ยใครมา reload ลูกซอง reload อะไรวะ เอ้ยกระโดดครับกระโดดฟรีมันล่วงไปแล้วก็กระโดด เฮ้ยไวมากครับท่านผู้ชม12ตัวเรียบร้อยไปแล้วผ่านไปแล้ว12ตัว คนแน่นอน เฮ้ยเก็บกระสุนกันครับกระสุนจะหมด มาพี่พันแผลและเลือดพี่เพิ่มแล้ว มาอีกกระโดดยิงกระโดดยิงกำลังหัดเลยหุ้ยชื่ออะไรวะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไปต่อดีกว่าครับเฮ้ยเอ็งมากระโดดยิงแหม โอเคครับวันนี้มิติใหม่แห่งการยิงนะครับ นี่ดูการหันด้วยฟุบฟับฟุบฟับ โอ้ยขาวเหลือเกินท้องฟ้า สวยงามจริงๆผ่อนคลายหลังจากยิงมารัวๆเอากันแล้วแหมบอกจะผ่อนคลายสักนิดนึงตัวซ้ายตัวขวาเลยครับท่านผู้ชม ตัวไหนดีเอาตัวนี้เลยก็ได้โดนบอกแล้ว3วิละลายไม่ถึงด้วยนี่กระโดดยิงกระโดดยิงดูด้วย แหม เรียบร้อยไปครับ เอ้า โอ้ยเราได้ตัวเดียวครับเมื่อกี้ตัวนั้นอาจจะยิงของเราตายไปตัวหนึ่งเฮ้ยพวกนี้มาลาดพี่ เอาละครับเหลือ7คนครับท่านผู้ชม มีการยิงครับมีการอวดจุดแดงกันครับอวดจุดแดงอย่างนี้พี่ก็จะไปหา เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปเลยครับนะ เฮ้ยเราอาจจะจบกันตรงนี้เลยก็ได้ครับ พืชวิ่งพืชมาก่อนแล้วครับ ไปไหนแล้ววายจุดแดงนั่นไงอยู่ไกลนู่นเลย คิดว่าจะรอดไหมครับท่านผู้ชม ไกลอย่างนี้ก็ไม่รอดไม่รอดหรอกแหมต้นไม้มาช่วยไว้ reload แป๊บครับ reload reload เอ็งอยากโดนด้วยใช่ไหมเอ้ยอ้าวเฮ้ยเอ็งก็อยากตุยก่อนก็บอกกันมาได้แหม มาต่อไปตัวแกเลยรอดไปเมื่อกี้ เจอแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้าเจอแล้วเอาล่ะชุดเดียวปืดเดียวปืดเดียวเรียบร้อยบอกแล้วเสี้ยววิ ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมีขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ขอเพียงแค่นั้น ขอ AW ถูกปะวะ AWM แหมเฮ้ยมาแล้วครับกระสุนไม่ต้องซื้อ ตัวสุดท้ายพี่จะปิดด้วย AWM นะจ๊ะ ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้มาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเอ็งมาฟังพี่ร้องเพลงใช่ไหมล่ะ พี่บอกแล้ว แหมกำลังร้องเพลงเลย เท่าไหร่20ตัวครับ เดี๋ยวดูแรงด้วยนะครับ อ่ะพี่ขอ4ดาวไปเลยเชื่อพี่เถอะ อุ้ยขี้คุยจริงๆครับ ขี้คุยมากเลยพุ่งไปเลยเอ้ยอีกนิดเดียวครับแมตช์หน้าแมตช์หน้าแมตช์หน้า4ดาวแน่นอนครับท่านผู้ชม นะอย่าเพิ่งหมั่นไส้พี่เลยนะพี่ก็ขี้คุยไปงั้นแหละ นะปล่อยพี่ไว้คนหนึ่ง โอเคครับพี่ขอให้มีความสุขกับคลิปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดด้วยจ้ะขอบคุณครับพี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย